พระธรรมหัวใจศิลา
ใช่เขาเล่นด้วย คือผมเนี่ยไปเจอเขาที่เชียงใหม่ยืน
ไปเยี่ยวข้างกันไปยืนเยี่ยวข้างกัน
เยี่ยวข้างกันเลย
ใครใหญ่กว่าใคร
ผมว่าผมกินก่อนนะ
น้องก้อยเนี่ยผมก็ชอบ
คุณชอบ
ผมก็ชอบ
ก็มือก่อน
อาจารย์ไม่ได้
ผมก็ชอบ
อาจารย์ไม่ได้ชอบก้อยผมรู้มาผมก็เห็นอาจารย์ที่ผับนะแก๊งนี้เนี่ยจะเป็นแก๊งเหมือนหมาป่าเลย เยอะๆเลยแล้วก็ชอบอยู่ในห้องน้ำอาจารย์เนี่ยจะอยู่ข้างในจะมีหน่วยลากให้ มีหน่วยลากอาจารย์มีทริปในความทรงจำด้วยที่ไม่เกี่ยวกับเพื่อนทริปเสม็ดคืออะไร
โอ้ ที่นั้นคือไม่ได้เรื่องสาวเลยกระดงกระทืบมากระทืบมา
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าเต็มร้อยนะครับ channel Nickynachat นะครับวันนี้แขกรับเชิญนะครับถือว่าเป็นบุญของช่อง Nickynachat เพราะว่าปกติเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ไปออกรายการทอล์กโชว์
เพราะว่าคิวยุ่งเหรอครับ
ไม่ใช่คิวยุ่งครับติดชักที่บ้าน ผมบอกเขาเสมอว่าถ้าเขาตายเมื่อไหร่เนี่ยกระดูกเขาเนี่ยห้ามลอยอังคาร
ทำไมครับ
ผมจะขอมาห้อยคอผม เพราะว่านี่คือปรมาจารย์ศาสตร์โอ้โหตาจารย์โยดาของโลกใบนี้
ฟังแล้วเหมือนจะดี
ขอต้อนรับนะครับคุณป้องอาราเดโวและพี่โอมและพี่มี่ครับสวัสดีครับผม
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ป้องณวัฒน์หรือป้องอาราเดโว
ครับผม
มาพร้อมใครบ้างวันนี้เพื่อน
วันนี้เอาเพื่อนๆแนะนำก่อนเลยอันนี้คุณมี่
คุณมี่คือใครคุณมี่คือใคร
คุณมี่อันนี้เป็นผู้กำกับของช่องวันของเรานะฮะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับเดิมรู้จักมาตั้งแต่สมัยเป็นแบบว่าเด็กฝึกงานกะโหลกกะลานะครับ
คือพี่รู้จักเขาตอนนั้นพี่เป็นพระเอกแล้ว
ก็เป็นแล้วคือผมหล่อไงก็เป็นมานะ
แต่พี่มี่ยังเป็นลูกไข่อยู่ตอนนั้น
คือจริงๆแล้วเนี่ย
ตอนนั้นยัง
นี่เสียงดังด้วย
ดังด้วย
เสียงดังด้วย
แคสมาพร้อมกัน
แพ้เป็นพระเอกมาพร้อมกัน
ใช่แต่พอดีวันนั้นอ่ะ
อะไรอ่ะเอาให้หานะมึง
โอ้ วันนั้นเนี่ยคือแบบ
นี่ยืนแล้วเหรอ
ผมไม่ได้ไป
ไม่เอาดิไม่อันนี้ฮาจริงๆคือถ้าใครไปย้อนยูผลงานสมัยก่อนพระเอกคนหนึ่งชื่อคุณแฮกรุ่งเรืองอาจจะไม่ค่อยทันกันจะเป็นแก๊งสนิทกันตอนเล่นละครซีรีส์เรื่องรัก 8,900 น้าเขาก็มาฝึกงานเป็นผู้ช่วยแบบโอ้ยเอาจริงๆกะโหลกกะลาเลย
เหมือนเด็กฝึกงานอะไรเงี้ยพี่
ฝึกงานไม่ได้ตังค์ด้วยจนมีวันนี้ครับเป็นผู้กำกับของช่องวันได้แล้ว
นี่โห
นี่อันนี้สาระนี่
หัวใจศิลา
เขาทำเหรอ
เขาทำหัวใจศิลา
ใช่เขาเล่นด้วยคือผมเนี่ยไปเจอเขาที่เชียงใหม่ยืน
ไปเยี่ยวข้างกันไปยืนเยี่ยวข้างกัน
เยี่ยวข้างกันเลย
ใครใหญ่กว่าใคร
ผมว่าผมกินก่อนนะ เล่นละครเขาเป็นเรื่องสุดท้ายที่ผมเล่นนะนัดผม7 โมงถ่ายซีนแรกซีน2กี่โมงรู้ไหม3 ทุ่ม ไอ้เหี้ย
ทำไมมึงทำอย่างนั้นครับ
จริงๆคืออยากให้เขาอยู่นานๆรักเขาสนิทที่สุดในกองแล้วตอนนี้
อ๋อ นี่คุณมี่วันนี้เป็นผู้กำกับ
ครับ
พี่
ช่องวัน
ครับผม
มี่
นี่พี่โอมสวัสดีครับ
ครับพี่โอมคือใครพี่โอมคือใคร
พี่โอมเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยโอ้โหเกิน10 ปีแล้วตั้งแต่เรียนมหาลัยเลย
ใช่
จนตอนนี้นี่เขาพาพวกเราไปอังกฤษจำไม่ได้พาเราไปดูบอล
ใช่ใช่เราไปอังกฤษตอนนั้นเราไปกับชีวัต
ชีวัตนี่
ก็ไปกับพี่โอม
เป็นยังไงเล่าหน่อยครับคุณทำอะไรในชีวัตครับ
ก็เป็นเหมือน brand manager ครับก็คอยดูแลแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ แก๊งของอาจารย์ป้องเนี่ยแก๊งใหญ่มาก
แก๊งชายล้วนเมื่อก่อนเนี่ยผมเด็กเด็กเซงเบียนจะชินกับความอยู่กับผู้ชายหมดไม่ใช่ชอบผู้ชายนะหมายถึงว่าชินอย่างนั้น
อยู่กับแก๊งผู้ชายแป๊บนะแป๊บนะที่มีปัญหาอะไรกับเก้าอี้นะ
ใช่
ผมเตี้ยผมนั่งแล้วเดี๋ยวไม่ได้เห็นกล้องไงผมเป็นผู้กำกับผมก็ต้องดู
อะไรเงี้ยแล้วก็รู้จักกันมาเป็น40 ปีเฮไหนเฮนั่นอะไรเงี้ยเราไปเจอนิกที่ถือว่าเป็นเพื่อนใหม่แต่ด้วยเคมีด้วยความจูนว่าเราเฮ้ยมันคลิกกันไปอังกฤษด้วยกันเนี่ยเด็กคนนี้มันเฮฮาดีไม่เรื่องมากกินเหล้าได้สนุกสนานได้ก็เลยดึงเป็นรวมก๊วนกันเฮฮาครับ
คือพวกเราเนี่ยชอบอะไรหลาย ๆ อย่างที่คล้าย ๆ กันหนึ่งก็คือเฮฮาปาร์ตี้
คล้ายๆกันเลย
ฟุตบอลแล้วก็ผู้หญิง
น้องก้อยเนี่ยผมก็ชอบ
คุณชอบ
ผมก็ชอบ
อ้าวก็มึงบอกว่า
อาจารย์ไม่ได้
ผมก็ชอบ
อาจารย์ไม่ได้ชอบก้อยผมรู้มาอาจารย์ DM หาใครอ่ะพูดตรงๆมี
ชอบใครวะ ไม่มี
DM หาใคร
ทุกคน
ผมไม่ ผมรู้มาจบรายการอาจารย์ DM หาใคร
ไม่ได้ DM จีบไอ้ห่าไปโอ้ยจริงๆไป DM เรื่องงาน
ไม่มีเรื่องงานแล้วผมรู้มา
ไอตอนรายการแฟนมึงเนี่ยรถเขาต้องนั่งกันอะไรวะ
สามคน
กูเบอร์หน้าเขาเลยคุยเยอะก็เลยจะส่งหน้ากากส่งอะไรไปให้นี่แหละนี่หน้ากากนี่ไงนี่
อันนี้
นะ
ยี่ห้ออะไรนะครับยี่ห้ออะไร
ไม่เชื่อไปแคปที่คุยเลยกูไม่ได้จีบ
แต่มีคุยเล่นไหมมีหยอกเย้า
ไม่มีเพราะกูรู้ว่าต้องมาโดนเผาอย่างนี้กูเลยไม่กล้าไง
พี่ป้องอาถามตรงเลยผมขอถามแก๊งนี้นะพี่นี่เจ้าชู้ไหมเอาเพื่อนก่อนก็ได้ พี่คิดก่อนพี่คิดก่อนแบบอาจารย์ป้องนี่เจ้าชู้ไหม
เอาตรงๆไม่เจ้าชู้
ดี
ไม่รู้ผมเป็นเพื่อนเขาผมก็ต้องบอกว่าเขาไม่เจ้าชู้
ไม่ใช่ดิ
เอาจริง
ผมพูดไม่ได้ผมพูดไม่ได้ผมพูดไม่ได้เอางี้ให้ผมพูดแล้วกัน
ว่ามึงอย่างเงี้ยมึงพูดดีกว่า
พูดว่า ไม่เจ้าชู้พี่โอมอะแบบอาจารย์ป้องเจ้าชู้ไหม
ไม่
เสียงสูงเลยสัตว์
ไม่เจ้าชู้เหรอ
ไม่
ไม่ผมว่าก็ปกติไม่เอาชื่อเลยคงไม่ใช่ถ้าเราถ้ามีคงมีแฟนแล้วคงจะคงไม่แหละแต่ถ้าไม่มีหรือว่าอะไรเราก็มีบ้างเนาะตามภาษาดูอะไรของสวยงามแต่ด้วยวัยด้วยเอาจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยใครดูจะรู้ว่าอย่างข่าวเรื่องสาวๆจะเยอะตอนเด็กๆตอนวัยรุ่น
ครับ ครับ ปีนี้เท่าไหร่แล้วครับพี่ป้อง
80แล้วครับ
ฮะ
น้ำหนักอะ
ไม่อายุ
มึงไป Google นะไอ้เหี้ย
เลขสี่ถึงยัง
ถึงแล้ว
แต่ยังหล่อนะอาจารย์ยังเฟี้ยวอยู่เลยอะ
ใช่ ก็เนี่ยอายุเท่ากันมึงดูดิกลัวเขาอ่ะ
รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกันอาจารย์ทำยังไงให้เพื่อนรักอาจารย์มากเพราะก่อนเจออาจารย์เนี่ยผมก็เห็นอาจารย์ที่ผับนะแก๊งนี้เนี่ยจะเป็นแก๊งเหมือนหมาป่าเลย เยอะๆเลยแล้วก็ชอบอยู่หน้าห้องน้ำอาจารย์เนี่ยจะอยู่ข้างในจะมีหน่วยลากให้
โอ้
มีหน่วยลากไปทำยังไงเพื่อนรักจังเลยเพื่อนลากไปให้ตลอดเลย
กูเสียหมดเลยไม่หรอกครับจริงๆอย่างที่บอกผมติด feel ว่าแก๊งผู้ชายก็เลยรู้สึกว่าเวลาไปกับแก๊งที่ผู้ชายล้วนๆเนี่ยมันสนุกกว่ามีผู้หญิงเนี่ยเราจะแบบจะเล่นมุกทะลึ่งตึงตังพูดอะไรบางทีมันก็เกรงใจไงเราไปเป็นแพ็คของหมาป่าเนี่ยของผู้ชายเนี่ยมันสนุก
เอาตรงๆคือสรุปก็คือไม่เจ้าชู้
เอามึงกลับมาที่เจ้านี้เนี่ยเขาเลยไปแล้ว
เขารู้จักคนเยอะแล้วเขาอยู่ในวงการมานานพอเราไปเจอกันที่ผับก็ทักทายเซฮายพี่น้องกันก็ทักทาย
ครับ เพราะเขาคือป้องณวัฒน์ พูดถึงความดังของป้องณวัฒน์หน่อยเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดเป็นไงอาจารย์นี่
โอ้โห เดี๋ยวนี่มึงจะเอาเรื่องจีนไหมที่ประเทศจีนตอนนั้น
เพราะพวกคุณเคยไปเที่ยวเมืองจีนด้วยกัน
ไม่ผมไปทำงานบ้างเที่ยวบ้าง
ไม่รู้นะตัดออกไม่ตัดออกไม่รู้นะเขาลงเครื่องบินเนี่ยมึงรู้ป่ะคนแม่งชูป้ายเลยหวังปี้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 
ชื่อกูดิ ไอเรานึกว่าเอ้ยตั้งชื่อจีนให้กูอะไรเงี้ย
ตั้งชื่อจีนให้กูหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่นะภาษาไทย จะบ้าแล้ว
เพราะอาจารย์เนี่ยไปเล่นละครที่จีนพี่ป้องเคยมีอยู่ช่วงพี่ดังที่จีนมากนะ
ครับ ครับก็ช่วงนั้นก็เหมือนเข้าไปแรกๆอะไรเงี้ยก็มีละครไปออกเยอะแล้วก็สุดท้ายเขาก็เลยอยากเอาเราไปเล่นในโปรเจกต์เขาก็ไปเล่นแบบเหมือนนักแสดงไทยคนเดียวเลยคือคนจีนหมดเลย
ครับ ครับ ไปอยู่จีนนานไหมพี่ป้อง
เรื่องหนึ่งตอนนั้น4 เดือนคิวละครจะไม่เหมือนบ้านเรานะก็ถ่ายทุกวันเลยใครมีคิวก็ถ่ายใครไม่มีก็ไปเที่ยวเล่นได้เลย
เอาแล้วพี่ไม่รู้เรื่องพี่ฟังยังไงเขาก็พูดจีนพี่ก็พูดไทยไปเงี้ย
เขาก็พากย์เสียงเราลงไปแต่แรกๆอ่ะยังฟังจีนไม่ออกมันทรมานมากเพราะเราต้องจำบทแบบถ้าเป็นละครไทยเนี่ยพูดอะไรมาเนี่ยเราก็ยังฟังออกแต่ถ้าเป็นจีนเราต้องจำเลยว่าเขาพูดอะไรกับเราอะไรกับเราเพราะงั้นเราจะผิดไปเป็นคุยคนละเรื่องแต่หลังพอเริ่มฟังออกเริ่มเข้าใจก็ง่ายขึ้น
ครับ อืม แล้วฟังจีนไม่ออกไปมีแฟนจีนได้ยังไง
พอพูดได้ไง
กี่คน
คนเดียว
อ้าวมีแฟนจีนด้วยเหรอทำไมผมไม่เคยรู้วะ
เฮ้ยเขาเคยมาเมืองเที่ยวเมืองไทยด้วย
เหรอ
อ๋อ
ใช่
โทษนะผมขอถามนะว่าเป็นดาราไหมพี่ป้องหรือว่า
เป็นดาราเล่นด้วยกันนี่แหละครับ
เหรอ
เฮ้ยผมเคยให้สัมภาษณ์รายการมี
คำว่าป้อง around the world ที่มาคือไง ป้อง around the world
ก็คือเวลาเขาชอบไปเที่ยวแล้วไปเที่ยวคนเดียวกูก็ไม่เข้าใจบางทีเอ๊ะ
ไปคนเดียวเลยเหรอ
ทำไมไม่ชวนกูไป
ไปคนเดียวไปคนเดียว
ไปเมืองนอกกันนะคนเดียวเลยเหรอพี่
สเปนสวีเดนเกาหลีอิตาลี
เหรอ บราซิลเกาหลี
บราซิล รู้ได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยไปทำไมวะกูคนเดียวกูไม่เข้าใจ
คุณไปทำแล้วคุณป้อง
ผมก็เคยคบแฟนต่างชาติบ้างอะไรอย่างนี้ ผมไป Google ก็ได้ก็มีเคยมีข่าวอยู่ครับเคยมีแฟนเป็นคนสเปนอะไรอย่างเงี้ย
สเปน มีไหมฮะสเปน
ครับ
บราซิล
อะไรของมึงเนี่ย
เดนมาร์กสวีเดน
ฮะ
มีน้องๆมีน้องๆเอางี้อย่าว่าแต่เขาเลยมึงก็เหมือนกัน
คุณรู้ได้ไง
ก็คุณน่ะไปเกาหลีกับผม ไปอังกฤษมึงก็ไปอ้วกแตกเกาหลี
บินไป3 วันนะ
ผมไปโกบอยกับนิกกี้ไปนอนที่โรงแรมเดียวกันไอ้นี่เขาทุกคืนเราต้องแดกเหล้าหาผู้หญิงเที่ยวผับอยู่อย่างนี้โอเคกลับมา
แล้วเปิดห้องแยกด้วย
แยกเลยบอกกะคืนนี้กูต้องได้ต้องได้ต้องได้แต่งตัว
สุดท้ายได้ใช้ไหมห้องนั้น
โอ้โห วันที่หนึ่งผมไปด้วยเพราะไอ้นิกกี้กูขอแค่วันเดียวนะกูไม่ชอบเที่ยวอย่างนี้ไอ้นี่ก็ไปปุ๊บวันแรกแห้ว
การให้คือคุณไปโบกแล้วยังไงครับเกิดอะไรขึ้น
ผมไปเปิดโต๊ะ VIP เลยพี่ป้องเปิดโต๊ะ VIP
อ๋อใช่เห็นเขาบอกว่าถ้าเกาหลีนี่ต้องแบบต้องป๋า
ผมเนี่ยเอาเงินที่มีทั้งหมดแล้วเปิดโต๊ะ VIP เลย
จะมายืนสั่งเบียร์ไม่ได้อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าไม่มีโต๊ะนี่คือจีบผู้หญิงนี่คือยากผมเปิดโต๊ะปุ๊บผมเจอผู้หญิงเดินมาเขาบอกต้องกล้าผมก็เดินไปดึงเลยจูงมือปุ๊บจังหวะที่จะลากขึ้นมาโต๊ะมีผู้ชายเกาหลีเดินสวนอะแม่งลากไปต่อหน้าต่อตาผมเลย
อ๋อเหรออ๋อ คือเขาก็ไม่รู้จักกัน
ไม่รู้จักกัน
คือเคยได้ยินเหมือนกันว่าในผับเกาหลีไม่รู้อันนี้ไม่รู้นะครับวัฒนธรรมเขามันกับว่าถ้าชอบใครอ่ะต้องดึงต้องกอดเลยซึ่ง
ต้องลุยเลย ต้องลุย
คนไทยใครจะไปกล้าวะ
เราขี้อายไง
ไม่ดีไปกอดเขาจะบ้าเหรอเขาไม่ตบ
ไม่ได้เพราะเราเป็นคนให้เกียรติผู้หญิงด้วย
อันนี้คือแรกไม่ได้
คือแรกแต่เขารักพี่มากเขานอยพอผมไม่ได้เขานอยแล้วเขาบอกว่าเชื่อกูเถอะถ้ามึงไม่เป็นอาจารย์ป้องอ่ะมึงไม่ได้หรอก
ไม่ได้
เขาพูดคำนี้
อ่ะจริง
จริงคุณพูดคำนี้
ผม
ถ้ามึงไม่เป็นอาจารย์ป้องอ่ะมึงไม่ได้หรอกจริงๆพูดคำนี้เลย
พูด บอกนิกกี้พอเธอวันที่สองมันก็ไปอีกก็บอยวันนี้คงขอให้น้องมันได้เนาะ กลับมา6 โมงก็เคาะก๊อกก๊อกก๊อกกูว่าเฮียไข่วะไอ้เฮีย ขอรอด้วยหน่อย เฮ้ย
2 วันแรกไม่ได้เพราะว่าเกาหลีเขาไม่รู้ว่าเราเป็นใคร วันที่3ผมไม่ได้แล้วจีบผู้หญิงเปิดไอจีดูก่อนเลย
ว่าคนตามเป็นล้าน
แล้วก็หลอกด้วยนะก่อนหน้านั้นผมชวนพี่นิชคุณอะ
ให้รู้ว่าเรานี่เป็นเพื่อนคนดัง
ให้รู้ว่าผมนี่เพื่อนดาราดังนะ พอพี่นิชคุณมานั่งชิวอะ
นี่มึงจริงจังมากนะวันสองวันแรกไม่ได้มีการเปลี่ยนแผน
ไม่ได้ต้องคือผมมาทบทวนตัวเองไงวันแรกผมแต่งตัวหรูก่อนผู้หญิงไม่ชอบหรือว่าเขาชอบแนว street ก็เลยเลิกแต่งหรูไปแต่งแนว street แนว street ก็ยังไม่ได้ พอวันที่3เนี่ยก็เลยไปนั่งชิวชวนพี่นิชคุณมาก่อน
เอ้ยตอนนี้คุณไปอยากรู้คนแบบแห่เลย
โอ้โหโทษนะผมชวนใครมาที่โต๊ะ มาหมด
ได้แน่
นั่งเต็มโต๊ะหมดเลย
ได้ไงก็ได้
ยังไงก็ได้วันนี้วันของผม วันของผมแล้วเพราะว่าทุกมันลงล็อกหมดแล้ว
ถ่ายรูปส่งไลน์มาให้ดูด้วยวันนี้เสร็จกู
มิ
ผู้หญิงเต็มโต๊ะเลย
เต็มโต๊ะเลยผมก็จะไปต่อเพราะว่าตอนแรกมันเป็นที่ชิลเฉยๆผมจะไปเที่ยวผับต่อผมกระซิบถามพี่นิชคุณพี่นิชคุณบอกว่าพี่ไม่ไปแล้วกัน ชิบหายเลย
จบเลยจบเลย
พี่ไม่ไปแล้วกันพรุ่งนี้พี่มีบินไปญี่ปุ่นตอนเช้าผมก็ชิบหายแล้วทำไงดีวะทำไมโกหกผู้หญิงทุกคนพี่นิชคุณไปด้วยแม่งไปกัน3คันรถแท็กซี่ผู้หญิงอ่ะเพราะคิดว่าพี่นิชคุณไปพอไปถึงผับอ่ะแม่ก็ถามผมใหญ่เลย Where is นิคุณ Where is นิคุณบอกนิคุณไม่มาแล้วเหลือแต่นิกกี้ พี่เชื่อไหมแม่งกลับหมดเลยอ่ะ กลับหมดเลย ผมเดินเป็นหมาเลย
แล้วกลับมาที่ห้องทำไงต่อตอนเช้าก๊อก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 
เปิดห้องไว้3 วันไม่ได้นอนสักวัน เปิดทิ้งไว้เลยอ่ะเกี่ยวไหมว่าหุ่นเราเนี่ยเราต้องเล่นให้แบบว่าตัวใหญ่ๆบึกบึก
อย่างนี้มันอยู่ที่ความชอบมากกว่านะผู้หญิงบางคนก็ชอบคนล่ำบึกบางคนชอบคนผอมสูงมันแล้วแต่เลยมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูไม่ได้จะบ้าหรือไม่ใช่อาจารย์หมายถึงว่ามึงเครียดอะไรในเรื่อง
อยากรู้อยากรู้อยากรู้
เขาจะได้ไปเล่นบ้างไง
เล่นไปเล่นเนี่ย
อะไรก็ได้ที่ทำให้เรามั่นใจเพราะว่าเราเป็นตัวเองเนี่ยเราจะเป็นเบอร์หนึ่งในเวนั้นถ้าเราจะเป็นตามคนนั้นคนนี้เนี่ยยังไงเราก็เป็นที่สองแล้วมันต้องมีสักคนแหละที่เห็นแบบเสน่ห์ของเราความเป็นตัวตนของเรานี่
อาจารย์เนี่ยเราทำหน่อยอาจารย์เล่นขุนแผนนี่ดังมากเลย
ครับก็ต้องขอบคุณ
เล่นยากไหมเล่นเป็นคนเจ้าชู้อะไรเงี้ย
เอาดีๆเดี๋ยวเอาสาระ <laughs> จริงๆเล่นบทอย่างนี้เล่นมาเยอะใครก็จะเห็นว่าผมเล่นชอบเป็นแบบมากชู้หลายเมียอะไรเงี้ยแล้วเล่นแนวนี้มักจะดังไม่รู้ทำไม
ผมชอบที่เล่นเรื่องเมียมากสุดยอด
เมีย2018 บทคนดีเคยเล่นนะคนก็บอกคนก็มีแต่มันเอาจริงๆว่า feedback หรือความสำเร็จเนี่ยไม่เท่ากับบทที่แบบเล่นเวลามีเมียเยอะเข้าใจทำไมเหมือนกัน
อาจารย์มีทริปในความทรงจำด้วยที่ไม่เกี่ยวกับเพื่อนทริปเสม็ดคืออะไร
ที่นั้นคือไม่ได้เรื่องสาวเลยกระดงกระทืบมา
ใช่พวกเราเนี่ย
คือตอนนั้นกี่ปี15 ปี
ไปเที่ยวเกาะเสม็ดกันแล้วก็
เขาจะผับริมทะเล
กลุ่มเราก็เลยไปเที่ยวกินเหล้ากันริมทะเลทีเนี้ยแฟนของรุ่นน้องอ่ะเขาก็ตามมาด้วย
มีเรื่องมีราวกันครับเพราะแก๊งเราก็แบบว่าเอ๊ะมึงเล่ากัน
แก๊งเราเนี่ยก็เลยกินเหล้ากันอยู่โดยที่ไม่รู้ว่าไอ้ผู้หญิงคนนั้นมาส่วนน้องใช่ไหมผู้หญิงคนนี้มันก็เหมือนกับมาตามผัวมันนะเอางี้ละกันเขาก็ไปเต้นอยู่ในผับทีนี้เด็กเกาะไงมึงก็โหล่ำกล้ามใหญ่แบบเด็กเรือที่ขับสปีดโบ๊ทอ่ะเขาก็เข้าไปจีบไงพวกนี้คือแบบว่าเด็กถิ่นอ่ะผู้หญิงมาใหม่
เขาต้องจีบ
นอกนั้นเก๋หมดนะมีคนเดียวเลยเด่นๆเลยเขาก็เต้นยั่ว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 ไอ้ผู้ชายก็เข้าไปจีบเพื่อน ในกลุ่มไม่ให้แฟนมานะ
ไม่ ไอตัวแฟนเนี่ยไม่หึงคือธรรมดาคือธรรมดาเพื่อนเมาด้วยเสือกขึ้นแทน
แฟนเขาไม่หึงนะ เออ
เฮ้ยไอเนี่ยมายุ่งกับแฟนมึงไม่ได้โกรธเฮีย
โกรธแทน
โกรธแทน
เพื่อน
เกิดไปปุ๊บดึงมาต่อยเลยปุ้ง
ต่อย เลยเหรอ
มึงคิดว่าเกิดอะไรขึ้นพวกกูก็มาห้ามกันยกใหญ่ตุ๊กตักควางโค้งควางขวดกันเสร็จสับเรียบร้อย
คือความเฮียคือไปแบบ8-9 คนใช่
ครับ
มีเรื่องเจอหมดแล้วแม่งจำกูได้คนเดียว
เขาเป็น ป้อง ณวัฒน์
เฮีย
เขาเป็น ป้อง ณวัฒน์
กูแม่งเอาเฮียซวยเลยกูแบบแล้วกูจะมาอีกได้ไหมเสม็ดไอ้เฮียวิ่งหนีกันแบบตายเลย
เคยเห็นผึ้งแตกฮือไหมพึ่งคนนี้ไปทางคนนั้นไปทางคนนี้ไปทางนี่เหลือนี่อยู่คนเดียว
เออ แล้วทำไงอะ
อยู่คนเดียวแล้วแบบว่าคือมันกระจายกันหมดใช่ป่ะแล้วพวกนั้นอ่ะเดินมาเอาเรื่องถึงหน้าบ้านเดินมาหน้าบังกะโลเว้ยแล้วกูมาแอบอยู่ตรงหน้าห้องคนอื่นเนี่ยสักสุดฝานู่นอ่ะ
ครับ ครับ คือพี่แอบเลยใช่ป่ะตอนนั้นอะ
ไม่ได้ก็ยืนอึ้งๆอยู่งงอยู่ว่าคืออะไรจะกลับห้องปุ๊บโอ้โหแม่งเดินมาด่าหน้าห้องมึงเอาเงินออกมาอะไรเงี้ย
เออเออ เออ
ซึ่งตอนนั้นไอ้ที่ที่โดดหนีไปหมดเลยวิ่งเร็วยังไงไอ้เหี้ยกูนึกว่า
ไอ้นี่กระโดดโอ้ยไม่ได้อบไอ้เชี่ยกระโดดออกจากบ้านอะแบบพุ่งเหลาเข้าแบบกอหญ้ามึงก็ได้
ไม่กูนึกว่า
อะไรขนาดนั้นไอ้เหี้ย
โอลิมปิกโตเกียวไอ้สัส เร็วมากแบบไอ้แม่งเดินมาหน้ามาโลมึงออกมาแล้วยืนคนเดียวเสียวมากก็มันจะหันมาเจอยิ้มไม่กล้ายิ้มเดี๋ยวกูแม่งเห็นฟันขาวกูแม่ง
ยืนเงียบๆเลยยืนเงียบๆโดนแน่
กูยืนนี่ แบบคือถ้าหันมาเจอก็ เละแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือแบบตอนนั้นวิกฤตมาก
นี่เขาก็เดินนี่ผมก็ไหว้ขอ
อ๋อพี่มี่เดินไปไหว้เลยเหรอ
ไม่
กูไม่นึกว่าสอสอ
ผมก็ไหว้ไง
อ่า
ไหว้ทุกคนเลยที่เป็นพวกมันอะ
เออ เออ
ขอเยอะพอแล้วพี่ขอผมขอเขาถามกูว่ามึงเป็นอะไรกับพวกมัน
เราก็ต้องรักเพื่อนแหละอะ
กูก็บอกอ๋อผมไม่ได้เป็นอะไรเอาเลยเต็มที่เลยเต็มที่เลย ผมก็เลยเดินหนีขึ้นเขาไปเลย
จริงไหมเนี่ย
จริงเรื่องจริง
ก็ดีอ่ะ
อันนี้เรื่องจริงโอเค
ได้แล้วยังไงมันจบยังไงอาจารย์มี่
หลังจากนั้นพวกนั้นน่ะก็ตามหาเรามึงเข้าใจว่าขับเสร็จประมาณตีสองตีสามตีสี่เนี่ยวิมันขับขี่มอเตอร์ไซค์หากู
โทษนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยแต่ละคนก็แยกย้ายไปคนละที่
แยกย้าย
แยกย้าย
แยกย้ายผมก็โทรเช็คเอ๊ะยังไงใครอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเมาด้วยผมก็ไปหลับผมก็ตื่นมาปุ๊บผมก็ชิบหายแล้วตีสี่เฮ้ยพวกพี่ป้องมาอยู่ไหนกันหมดวะ
แล้วคือมันเป็นเรื่องใหญ่ในตอนนั้นมากทุกคนเห็นหมดผมก็แอบอยู่ห้องนึงห้องที่บอกที่แอบไอ้คนนั้นที่มาหน้าห้องผมแอบอยู่ห้องอื่นสักพักเขาเปิดประตูออกมาเป็นผู้หญิงเป็นทีมเลยพี่มาแอบห้องหนูก็ได้แบบเขา
เหรอ
พอเขาเห็นว่าตอนที่มีเรื่องกันอ่ะมันเป็นเรื่องใหญ่มาก
จะโดนกระทืบ อาจารย์เข้าไหม
เข้าเราต้องกลัวโดนตีแล้วก็เข้า
ก็นี่ไงเข้าไงกูก็โทรไปหานะอยู่ไหนพี่ป้องอยู่ไหนพี่ป้อง เขาบอกกูอยู่ห้องผู้หญิง
อันนี้ไม่ได้มุกทะลึ่งตึงตังคือน้องเขาน้ำใจดี
ใช่ใช่
ครับ
พวกพี่มาอยู่ห้องหนูก่อนมันดูรุนแรงมากตอนนั้นจริงๆ
ใช่
เออ
เล่าตอนนี้ฮานะแต่ตอนนั้นน่าเครียดนะ
ตอนนั้นกลัวไหม
โอ้โหน่ากลัวเพราะมันเป็นเกาะด้วยอ่ะ
กลัวดิ
ครับ
โอ้โหจะโดนกระทืบเปล่าก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
แล้วอาจารย์ก็โทรไปหาเขาเขาบอกว่าอยู่ห้อง
ผมก็โทรเขาบอกว่าอยู่ห้องผู้หญิงตรงข้างๆห้องกูเนี่ยไปทางซ้ายกูก็ต้องเดินแบบเดินจากเขาลงมาแล้วกูก็ต้องผ่านบาร์ไอ้ที่พวกนั้นมันอยู่ข้างล่างไง
ผู้หญิง แต่เสียวไหมเสียวไหม
โอ้โหกูมาอยู่กับเพื่อนอีกคนนึงกูก็เลยเฮียเอาไงดีวะ
เออ
เพื่อนเลยออกบาร์ตัดบาร์เกย์เราต้องทำเป็นคู่เกย์กัน
เป็นคู่ชายชาย คู่ชายชาย
มันก็เลยกอดคอกู เดินกันลงมานวลเนี่ยแอบไง พอใกล้ๆมา มันก็ยื่นปากมาหากู กูบอกไอ้เหี้ยไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้ หลังจากนั้นก็ไปเจอพี่ป้อง
จะเช้าแล้ว
เช้าแล้วเกือบ6 โมงอ่ะ 4-5 กว่าก็เลยนับคน1 2 3 4 5เอ๊ะหายไปคนหนึ่ง
ใครหาย
เพื่อนคนหนึ่งชื่อแบงค์ก็เลยบอก
ชิบหายโดนกระทืบลงอยู่ในทะเลหรือเปล่าวะ
ทำไงอ่ะ
ก็เลยเดินไปดูกันริมทะเลกันไง
เดินแบบเดินสุ่มๆเลยนะ
เดินมั่วๆเลยพี่
มีอยู่ห้องนึงแม่งเปิดไฟทะลุหน้าต่างมา
ครับ
มีคนบอกว่าจำครั้งสุดท้ายว่าไอ้เหี้ยแบงค์อยู่ห้องหน้าห้องนี้
แล้วว่าเอาละเคาะก็โทษนะครับเปิดตัวมาไอ้แบงค์นั่งกับผู้หญิงเต็มเลยเล่นไพ่อีแก่อยู่
ไม่ได้เฮ้ยมาพี่มาเลย ตอนเช้าก็เลยข่าวดังมากบอกว่าป้อง ณวัฒน์อย่างงู้นอย่างนี้มีเรื่องกันแต่จริงไม่ใช่เกิดจากนี่ไงเกิดจากน้องผู้หญิงที่เข้ามา
เพื่อนในกลุ่มมีเรื่องแต่เรามาด้วยกันเราก็ต้องก็จะทิ้งกันไม่ใช่เรื่องก็ต้องโดนก็โดนด้วยกันแต่แค่เสือกจำกูได้คนเดียว
เราคุยเรื่องสาวเรื่องอะไรมาเยอะแล้วคุยเรื่องฟุตบอลหน่อยเพราะวันนี้ใส่ชุดฟุตบอลกันมาทุกคนแมนยูหมดเลยเด็กผีหมดเลยมีเด็กปืนคนเดียวทำไมถึงชอบอาร์เซนอลครับ
ฉายาเขาคืออะไรครับ
ปืนใหญ่
ก็ปืนใหญ่ฮะ
พี่บอกโทษส่วนมากแล้วเขาจะบอกว่า
ถ้าเกิดกูจะผ่าตัดเพิ่มขนาดเนี่ยกูจะบอกหมอว่า
ว่า
เอาเท่าพี่ป้องก็พอ
เขาบอกว่าถ้าคนกล้ามใหญ่ไข่เล็ก
ไม่เวลาเข้าห้องน้ำมันก็เหมือนพี่ยกเวทอยู่แล้ว
นังป้องนังป้อง
มันหนักอะ
แต่ผมเชื่อเขานะ
ตามตัวแหมตัวใหญ่จะมาเล็กก็ไม่ใช่ที่เอาว่ากำลังดีกำลังดีเอาว่าเคยมีแฟนฝรั่งเขาก็โอเคแล้วกัน
ของจริงของจริงอาจารย์ชอบอาร์เซนอลมากี่ปีแล้ว
ตอนนั้นยังขนไม่ขึ้นเลยมั้งไอ้นิกอะตอนนั้นอะ
เฮ้ยไม่แน่ผมขึ้นไว้
ยุคแบบว่าเอียนไลท์ ทันป่ะ
ทัน
เอียนไลท์แล้วก็
97 98ได้ประมาณนั้นนะ
ไปปลายอลันสมิธแล้วก็มาเอียนไลท์แล้วพอมาช่วงเบิร์กแคมป์เข้ามา
เบิร์กแคมป์ทัน
ตอนนั้นบรูซ ริออกคุมอยู่แล้วพอบรูซ ริออกก็เป็นเวนเกอร์ก็เป็น generation ยาวแล้วว่าแบบ
ครับ
อยู่รุ่งเรืองอาร์เซนอลเลย
รู้สึกไงบ้างพี่จากเมื่อก่อนที่อาร์เซนอลสมัยเวนเกอร์คุมแล้วก็มีอองลีอะไรเก่งมากยุคไร้พ่ายนะ
ใช่
รู้สึกเซ็งครับเพราะว่า
รู้สึกตอนนี้แบบว่าไม่ได้เลย
ยุคนั้นบอลเหมือนเราเชียร์ทีมไหนแล้วชนะบ่อยมันก็หนุกนะแล้วตอนนั้นก็เล่นสวยงามแต่ตอนนี้แม่งก็หง่อยนะไม่ค่อยดีก็เซ็งๆไปตามวัฏจักรฟุตบอลแต่เขาบอกว่าถ้าเกิด once gunner ก็ always gunner ครับเหมือนกับว่า
ตลอดไป
ก็ต้องเป็นตลอดไปนี่
คิดว่าอีกนานไหมพี่กว่าอาร์เซนอลจะกลับมา
ปีนี้ได้มาแล้วเบนไวท์นะครับเบนไวท์แล้วก็
50 ล้านปอนด์แพงไปไหม
มันก็เด็กไงอายุน้อยไง
เราวาราน
ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
วาราน35
วาลา35เป็นไว้50โอ้
คือใครเบนไวท์คือใคร
อนาคตไงอาร์เซนอลทีมแห่งอนาคตซึ่งไม่เคยทำอนาคตให้เป็นปัจจุบันได้เลย
คิดว่าอีกนานไหมพี่กว่าจะกลับมา
ลุ้นกันที่ก็แค่ไปแชมเปี้ยนลีกแชมป์นี่อย่าไปพูด
แชมป์ยอมแล้วเหรอ
อย่าไปสู้เลยเขา
คิดว่าปีนี้อาร์เซนอลอันดับเท่าไหร่พี่ป้อง
เต็มที่ก็ที่
เดิมพันไหมล่ะ
ได้
จบฤดูกาลเดี๋ยวมีมาถ่ายรายการอีกทีนึง
ว่า ได้
เอาไหมล่ะ
ได้ครับ
แมนยูเราต่อให้เขากี่แต้มดิ
ถ้าอาร์เซนอลได้ที่4 ต่
ไม่มีทางกันจะไม่ทางที่
อ
เต็มที่เลยนะ
7 หรือ 8
ลุ้นไปยูฟ่า
ยูโรป้า
ครับยูฟ่าครับ
ที่ 6 ที่6เนี่ยเหรอที่6อะไรเงี้ยเหรอ
เราต่อแต้มให้ดีกว่าแฟนแมนยูต่อแต้มให้ต่อแต้มให้เขาเอากี่แต้ม
ยูโรป้าครับ
10 แต้มถ้าใครแพ้มึงถอดเสื้อถ่ายรายการอ่ะ
ได้โอเคเดี๋ยวจบฤดูกาลนะครับ
เอางี้10 แต้มคือถ้าแมนยูต่อให้10 แต้มถูกไหม
ต่อ 10 แต้ม
ถ้าอาร์เซนอลเสือกชนะขึ้นมาแบบชนะมากกว่ามึงถอดกางเกงด้วย
ใส่บ็อกเซอร์
โอเคได้ ไอ้ที่เป็นพยานเนี่ยเป็นพยานนะนั่งคุยกันเหมือนเดิม ถ้าเกิดแมนยู10 แต้มเป็นแฮนดิแคป
ใครแพ้เนี่ยถอดเสื้อ
แพ้เนี่ยคือแค่ถอดเสื้อผมกับพี่ป้องถอดเสื้อ
แต่ถ้าเกิดอาร์เซนอลแม่งแซงแมนยูเนี่ย
ถ้าอาร์เซนอลอันดับเหนือกว่าแมนยูเนี่ย
ไม่นับ10 แต้มนะ
ไม่นับ10 แต้มผมถอดเกงแต่ถ้า20 แต้มอาจารย์เกงในตัวเดียวได้ไหมล่ะ ถ้า20 แต้มถ้าเกิน20 แต้มอาจารย์ได้ไหม20 แต้มอ่ะ
โอ้เป็นการดูบอลที่กูลุ้นมากเลย
ถ้าอาจารย์ไม่ติด top 6อ่ะ
เอา20 แต้มดีกว่า
20 แต้มได้ไหมล่ะเก
20 แต้มอ่ะ
งในตัวเดียว
แต่ไปถ่ายกูทะเลนะให้มันไม่น่าเกลียด
ไปทะเลนั่งคุยกันอาจารย์แต่เกงในตัวเดียว
ให้มันไม่น่าเกลียดนะมึง
นะ พูดถึงแก๊งนี้หน่อยรักกันขนาดไหนพี่มี่
อยู่กันมามากกว่า
10 กว่าปี
15 ปีขึ้น20 ปี
ก็รักกันติดโควิดด้วยกันอ่ะว่างั้นเถอะ
คือตอนติดโควิดเนี่ยก็ทำแก๊งนะตอนนั้นนะ
ติดโควิดด้วยกันแล้วนะ
ใช่ใช่
ครับเหมือนคนนึงติดแล้วเราก็อยู่ด้วยกันหมดก็ วุบเลยเพื่อนก็เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตที่สำคัญก็มีอะไรก็ช่วยเหลือกันให้กำลังใจกันดีครับมีเพื่อนไว้สนิทไว้ดีกว่า
ครับให้กันเต็มร้อยนะแก๊งนี้นะ
ครับเต็มร้อยครับ
เต็มร้อยเต็มร้อยด้วยผมกับคุณด้วย
ผมกับจริงๆผมกับ
นี่คุณก็เพื่อนผมแล้วนี่ก็เราแก๊งเดียวกัน
ผมก็ถือว่าอยู่ในแก๊งแล้วนะแต่ว่าผมแค่เพิ่งเข้าไปช่วงหลัง
อยู่แล้ว ครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นเด็กเจนใหม่ที่รู้สึกว่าถูกชะตาแล้วก็กิริยามารยาทอะไรอย่างนี้น่ารักเราก็ถือว่าทุกคนก็มาสนิทกับแก๊งผมหมดแล้วก็สนุกสนานกัน
ครับ ครับผมติดตามได้ที่ไหนครับพี่ป้องตอนนี้ผลงานมีอะไรบ้างครับลูกพี่
ตอนนี้ไม่มีถ่าย <laughs> อยู่บ้านก่อน
ว่างตอนนี้ว่างเลยไหม
ตอนนี้ว่างก็มีถ่ายรายการบ้างของไทยรัฐช่องไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ละครเนี่ยก็ต้องหลังโควิดนะ
ครับ
ซึ่ง ก็แล้วแต่
จะแต่งงานไหมป้องณวัฒน์ถามตรง
ผมอยากนะอันนี้ผมอยาก
ชาตินี้ป้องณวัฒน์จะแต่งงานไหม
มึงพูดขนาดนี้อยากครับอยากแต่เราก็ไม่อยากจะไปบังคับตัวเองว่าแบบอุ๊ยแก่แล้วนะต้องแต่งต้องมีลูกมันเป็นกฎสังคมที่ใครเป็นคนคิดเราก็ไม่รู้อยากแต่งเพราะว่าอยากอยู่กับเขาอยากแต่งเพราะว่าคิดถึงเขามากกว่า
เฮ้ย ครับ
ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดจีบตอนนี้ก็คือสาวๆก็โอเคได้แล้วเพราะอาจารย์อยากหยุดแล้ว
เฮ้ยจริงๆก็อยากอยู่มาตลอดแหละนี่แต่ว่าบางทีอย่างที่มันความรักมันไม่ใช่แค่เราชอบเขาหรือเขาชอบเรามันต้องแบบเรารักกันอ่ะบางทีมันหาคนที่ใจตรงกันมันก็ไม่ได้ง่าย
นี่ ฝากละครดีกว่าเมื่อไหร่
อ๋อแล้วข่าวช่วงโควิด
เรื่องต่อไปเรื่อง
เรื่องต่อไปเรื่อง
เรื่องต่อไปเรื่อง Revenge ครับ Revenge
เอาผมเป็นพระเอกใช่ไหม
เดี๋ยวเล่นด้วยกันเลย
ไม่ถ้าทำไมพี่มี่เป็นผู้กำกับทำไมไม่เอาเรื่องพี่ป้องเป็นพระเอกแล้วพี่เป็นผู้กำกับอ่ะ
อันนี้แล้วแต่เจ้านายครับผม <laughs> แล้วแต่พี่บอยครับผม
ถ้าพี่ไปเล่นพี่เชื่อเขาไหมครับเป็นผู้กำกับ
ถ้าใครเป็นผู้กำกับผมต้องเชื่อเพราะผมเป็นนักแสดงผมต้องเชื่อที่ผู้กำกับบอกครับเขาเรียกเป็นหลักการในอาชีพอยู่แล้วไม่ว่าใครก็ตามกำกับเราเราต้องให้เกียรติเขา
ครับ
เขาเป็นเด็กต่างจังหวัดเข้ามาสู้คนเดียวผมเห็นเขามาตั้งแต่วันที่ไม่มีอะไรวันนั้นไม่มีอะไรเลยนะ
วันนี้
วันนี้แม่งไม่มีอะไรเหมือนเดิม
เหมือนเดิม ยังเจ้าชู้ไหม
ใคร
ยังเจ้าชู้ไหมยังหลอกเอาหมาไปให้ผู้หญิงเล่นอยู่ไหม
โอ้โหอีกสองตัวนั่นน่ะเหรอ
กูตามมึงเลย
ฮะ
เอาเรื่องมึงก่อนดีกว่าน้องก้อยถ้าน้องก้อยเขาไปเจอ
ฝากหน่อยฝากละครหน่อยเรื่องต่อไปเรื่องต่อไป
เรื่อง Revenge ครับ Revenge
ใครเล่นกับใครครับ
มารีบอนเนอร์กับน้องไบร์ท
ไม่เขาเคยกำกับผมมานี่
เรื่องอะไรเขากำกับพี่ป้อง
กับดักเสน่หา
กับเสน่หา
ตอนพี่บอยเป็นคนทำ
อ๋อ
ซึ่งบางครั้งพี่บอยเขาไม่ได้ยุ่งเลยนางก็มากำกับ
ไม่แต่เขาบอกผมว่าตอนนี้เนี่ย
เขามือหนึ่งช่องวัน
ว่าตอนนี้ช่องวันเนี่ยคือพี่บอยตรงกลางแต่ซ้ายขวาเนี่ยแข่งกันระหว่างเขากับพี่สัน คู่กันตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ย
คู่กันเขาบอกคู่กันพี่สันสารยากับเขาเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เบียดเบียด
ตอนนี้เหมือนเขานำกว่านิดนึงด้วย
เบียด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 กันอยู่แต่เขาเหลื่อมๆนิดนึง จริงไหมจริงไหม
จะบ้าเหรอ
พี่โอมเดี๋ยวขึ้นอินสตาแกรมให้นะพี่โอมใกล้แต่งงานยังลูกพี่
ได้ครับได้ครับ ก็รอพี่ป้องพี่มี่แต่งก่อนก็ตาม
อย่ารอกูเลย
กันไป
แต่พี่โอมเหมือนหยุดนะตั้งแต่มีแฟนอะ
In love
in love มาก
เมื่อก่อนนี่เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยคนนึกว่ายิ่งกว่าเมียเพราะว่าผมเวลาไปงานเมืองนอกเนี่ยนี่ไปมากับผมเกือบทั่วโลก
คู่ไปคู่พี่ตลอดเนี่ย
ไปแม้กระทั่งเนี่ยครับเม็กซิโกไปกันมาแล้ว
เห็นไปดำน้ำที่เม็กซิโกคืออะไร
อันนั้นไปกับ Y8 ที่ผมรณรงค์เรื่องงดให้กินหูฉลาม
ครับ พูดถึงเรื่องฉลามหน่อยพี่ป้อง
ครับผมก็ซุปหูฉลามเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เหมือนเป็นค่านิยมนะว่างานเลี้ยงเราเนี่ยต้องถ้าหรูไปงานเลี้ยงมาละจานสองจานแรกออเดิร์ฟจานสองหูฉลามนั่นไงกล้องเข้าพอดี
ครับ อุ้ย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 เฮียเฮียได้ได้ได้
ได้ก็คือหูฉลามเนี่ยจริงๆแล้วไม่มีคุณค่าทางอาหารหรือประโยชน์อะไรเลยผมเอาอย่างนี้เลยเหรอวะครับก็อยากจะให้งดเพราะว่ามันเป็นฉลามเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญกับระบบนิเวศมากๆเลยนะครับถ้าเกิดไม่มีฉลามเนี่ยระบบนิเวศจะพังและทะเลก็จะอยู่ไม่ได้นะเอาสั้นๆนะเนาะเลิกกินหูฉลามจบครับ
เดี๋ยวไว้มีโอกาสไปดำน้ำด้วยกันสักทีนะพี่เพราะว่าผมเพิ่งไปฝึกครั้งแล้วได้
เชิญเลยครับ มาเลยมาเลยมึงอย่ามาคนเดียวนะเอาแก๊งเราด้วย
ใตใบมาแล้ว ไปบอร์ดเลย
ยาวเลยคราวนี้
ได้ดิอาจารย์ได้เลยได้เลย
ยาวเลยคราวนี้มึงจะถ่ายแล้วก็ถ่ายเลยคราวนี้
อยากให้ชวนใครไปก็บอกนะจ๊ะ โอเคนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากดูช็อตไฮไลท์แจ่มๆนะครับในรายการเล่าเต็มร้อยนะครับก็ไปติดตามดูได้นะครับที่ช่อง YouTube ลูกค้านะครับ 100% True Friendship นะครับแล้วก็ Facebook 100% True Friendship วันนี้ขอบคุณมากนะครับแก๊งอาจารย์ป้องขอบคุณนะคร
ขอบคุณครัับขอบคุณครับขอบคุณพี่ครับ
บ ขอบคุณครับอาจารย์ ครับโอเคบ๊ายบายวันนี้พิเศษสุดๆนะครับเราจะปิดท้ายรายการเล่าเต็มร้อยนะครับด้วยเพลงจากอาจารย์ป้องณวัฒน์ผู้กำกับมี่และพี่โอมเพลงตัวปลอม
ยอมทำตามตัวเธอทั้งที่ใจ ก็อยากเป็นตัวฉันเองไงดูโทรมเล็กน้อยหัวใจ ไม่เปลี่ยนแปลง แต่เธอไม่เคยจะแคร์ว่าเธอแท้ข้างใจ ไม่ได้เป็นคนทุกที่ไปเธอเคยรู้ไหมใจจริง สิ่งที่สำคัญ
ขอท่าในผับเกาหลี
ถ้าความเกาหลี
ที่ต้องได้ ใจจริงอ่ะ
สิ่งที่สำ ไอ้เหี้ยดำน้ำจนได้ ขอบคุณครับ